ครับพี่น้องครับ มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดกระทงครับพี่น้องครับ กระทงอ่าสำหรับแต่งเสือเคราะห์ครับแต่งเสือเคราะห์ อ่าวัดเอาศอกวัดครับพี่น้องศอกวัดเฮ็ดเป็นขอกสี่เหลี่ยมครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้อง ครับ สำหรับอ่า เฮ็ดกระทงครับพี่น้อง กระทงแต่งเสือเคราะห์ครับพี่น้อง นี่ครับ เอาไม้ไผ่ ไม้ไผ่สอดใส่ครับเอาศอกแทก แทกเอาครับ ได้ศอกหางละศอกครับสี่เหลี่ยมทอกันหมดครับพี่น้อง แล้วก็ เอาต้นกล้วย ต้นกล้วยเฮาก็มาหักพับครับแบ่งใส่นี่ครับ ปูพื้นครับปูพื้น ปูพื้นครับพี่น้อง ปูพื้น เดี๋ยวจะปูพื้นครับปูพื้นให้เบิ่ง วางปูพื้นก่อนครับ ปูพื้นนี่ครบแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ปูพื้น ต่อไปขั้นตอนต่อไปเฮาก็จะ เอากาบกล้วย นี่ครับ สับลง ครับเบิ่งกันครับพี่น้องว่าเบิ่งกันครับ เก้าห้องครับประมาณเก้าห้องครับพี่น้องนี่ประมาณนี้ครับเก้าห้องครับพี่น้อง สำหรับใส่เครื่องเส้น บูชาครับใส่ที่ละห้องครับนี่ ใส่เป็นห้องครับ อ่าสำหรับแต่งเสื้อคอนะพี่น้อง นี่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ แล้วแล้วครับเรียบร้อยครับ อ่าเพียงแต่เอาเครื่องใส่ครับพี่น้องเอาเครื่องใส่ทั้งในเนาะเครื่องเส้นเครื่องไหว ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง คือเรียบร้อยครับพี่น้องครับเที่ยงกาเอาเครื่องเส้นใส่ข้างในครับ แล้วก็ไปให้หมอสูตรเพิ่นสูตร เอาไปให้หมอสูตรเพิ่นสูตรครับพี่น้อง เอาเครื่องใส่ข้างใน อย่างละเก่าเก่าเก้าห้องครับพี่น้อง ที่นี่ประมาณเฮ็ดเก้าห้องครับพี่น้องนี่ ไว้แต่งเสื้อเคาะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับ พี่น้องครับนี่นะ ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่คือกระทงนี่ก่อน
กระทงเสียคอหลอด
กระทงเฮ็ดเสื้อเคาะเก้าห้องครับพี่น้อง
ล้อคอ
นี่นี่ใส่โคนนำ <laughs> คนคือบ่คือคนบ่ <laughs> คือคนบ่พี่น้อง นี่ผู้ชาย อยากหัวใหญ่ๆนิดจังหน่อย <laughs> ครับ นี่เป็นยิ่งครับนี่กระโปรงนุ่งกระโปรงเหียน สาวกระโปรงเหียน ครับ นี่ก็สิประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะเอาเครื่องใส่ครับเก้าห้องพี่น้อง
เครื่องเก่าใส่เครื่องเก่า
เครื่องเก่าทุกอย่างครับแม้กระทั่งฝ้าย ฝ้ายก็เก่าครับเฮ็ดปักหลักปักหลักเพิ่นเฮ็ดเอา
บ่ทันเฮ็ด
คือบ่เฮ็ด
จักแล้วน้องว่าได้เฮ็ดนะ
เฮ็ดเอาเองบ่เจ้า
เอาเฮ็ดประจำให้กันได้
เครื่องเก่าเบิดทุกอย่างพี่น้องเฮ็ดใส่ อย่างละเก่า ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง สำหรับผู้ที่แต่งเสือเคาะครับ การกล้วย เก้าห้องพี่น้อง เย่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 แล้วแล้ว ครับ ก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ถ้าติดใจ ชอบใจ ถูกใจ กด ซับสไครบ์ ครับพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันเคยเฮ็ดเคยทำ นี่เป็นประเพณีเก่าอีสานโบราณนานมากครับพี่น้อง สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่โบราณเพิ่นเฮ็ดครับพี่น้อง สำหรับ แต่งเสื้อเคาะครับพี่น้องแต่งเสื้อเคาะ สำหรับเฮานี่บ่เฮ็ดดอก <laughs> ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเนาะสวัสดีครับ ฝ้ายเก้าเส้นครับพี่น้องเรามาใส่เก้าคันครับ เน็บเน็บบักบักใส่ครับพี่น้องบักใส่นี่ครับนี่ครับ ครับนี่ครับ ใบบักหมี่ใบขนุนครับแล้วผลไม้หลากไม้ครับพี่น้อง อ่าปลาแหลกปลาหลาครับใส่เบิดครับพี่น้องนี่ครับของบูชาครับ ดอกไม้น้ำหอม ครับ สำหรับประพรมน้ำมนต์ครับพราหมณ์เพิ่นสิมาสูตรครับ เพราะพราหมณ์เพิ่นสิเป็นผู้สูตรเองครับพี่น้องครับ เฮา นี่ครับปลาร้าก็มีครับต้นหนึ่งแล้วก็ มีน้ำมนต์ ครับ สำหรับมีฝ้ายผูกแขน ครับ มีธูปมีเทียนมีกองเขากองน้ำครับพี่น้อง มีหวดมีซึ่งมีหมอหนึ่งครับพี่น้อง อ่าเอาไปส่งเพิ่นครับพี่น้องเตรียมไปส่งเพิ่นเพราะว่ารอพราหมณ์เพิ่นมาครับพี่น้องครับ จังสิให้เพิ่นทำพิธี ครับ เสื้อขอเก้าห้องครับพี่น้อง นี่นี่ใส่โคนน้ำ <laughs> คนคือบ่คือคนบ่ <laughs> คือคนบ่พี่น้อง นี่ผู้ชาย อยากหัวใหญ่ๆนิดหน่อย <laughs> ครับ นี่เป็นยิ่งครับนี่กระโปรงนุ่งกระโปรงเหียน สาวกระโปรงเหียน ครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะเอาเครื่องใส่ครับเก่าห้องพี่น้อง
เครื่องเก่าใส่เครื่องเก่า
เครื่องเก่าทุกอย่างครับแม้กระทั่งฝ่าย ฝ่ายก็เก่าครับเห็ดปักลักปักลักเพิ่นเฮ็ดเอา
บ่ทันเฮ็ด
คือบ่เฮ็ด
จักแล้วน้องว่าได้เฮ็ดนะ
เฮ็ดเอาเองบ่เจ้า
เอาเฮ็ดเอาไปจังให้จังได
เครื่องเก่าเบิดทุกอย่างพี่น้องเฮ็ดใส่ อย่างละเก่า ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง สำหรับผู้ที่แต่งเสือเคาะครับ การกล้วย เก้าห้องพี่น้อง เย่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 แล้วแล้ว ครับ ก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ถ้าติดใจ ชอบใจ ถูกใจ กด ซับสไครบ์ ครับพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันเคยเฮ็ดเคยทำ นี่เป็นประเพณีเก่าอีสานโบราณนานมากครับพี่น้อง สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่โบราณเพิ่นเฮ็ดครับพี่น้อง สำหรับ แต่งเสื้อเคาะครับพี่น้องแต่งเสื้อเคาะ สำหรับกะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเนาะสวัสดีครับ